เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผม สิภพ Channel ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เป็นต้นกล้าของบอนสีที่มีชื่อว่าเพชรพิรุณนะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลจะมาแชร์ในการเพาะชำชิ้นผ่าหัวบอนสี โดยผมได้ทำการขยายพันธุ์แบบผ่าหัว และได้ทำการแยกเพาะชำชิ้นผ่าแบบไม่มีเขี้ยวและแบบมีเขี้ยว เพื่อดูการเติบโตของทั้งสองแบบนะครับ ถ้วยที่ผมถืออยู่นี้เป็นการเพาะชำชิ้นผ่าหัวบอนสีแบบไม่มีติดเขี้ยวนะครับ โดยจะสังเกตเห็นว่ามีชิ้นผ่าที่กำลัง งอกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตามที่ผมชี้ให้ดูเลยนะครับ เท่าที่ดูก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกที่ครับ ก็ถือว่ากำลังจะงอกเลยนะครับ แต่ช้าหน่อยเท่านั้นเอง เราไปดูถ้วยที่อยู่ทางขวามือต่อเลยครับ ส่วนถ้วยนี้เป็นการเพาะชำชิ้นผ่าหัวบอนสีแบบมีเขี้ยวนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะงอกจนเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงดีแล้ว เดี๋ยวผมจะลองหาชิ้นผ่าที่ยังไม่มีการงอกดูนะครับ ตรงนี้ไงครับ เจอแล้วหนึ่ง หยิบออกมาให้ดูเลยครับ อุ้ยตก มีเขี้ยวแต่ไม่งอกนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกออกมาวางไว้ข้างนอกก่อนครับ แล้วจะลองหาชิ้นผ่า ติดเขี้ยวที่ยังไม่มีการงอกอีกดูครับ นี่ไงครับ เจอแล้วชิ้นที่สองครับ ไม่ทราบว่าทำไมถึงไม่งอกเหมือนกันนะครับ เอาตกอีกแล้ว เดี๋ยวแยกไว้ก่อนเลยครับ จากที่ดูๆแล้ว พบว่ามีชิ้นผ่าสองชิ้นนะครับ ที่ยังไม่มีการงอก ต้นอื่นๆแข็งแรงดีครับ ได้เวลาที่จะทำการย้ายไปลงกระถางใหม่ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ถ้วยทางขวามือจะมีการงอกของชิ้นผ่าที่เยอะกว่า ถ้วยทางซ้ายมือนะครับ ถ้วยทางซ้ายมือจะเห็นว่ายังมีชิ้นผ่าที่ยังไม่มีการงอกเลยหลายชิ้นอยู่นะครับ ส่วนชิ้นผ่ามีเขี้ยวสองชิ้นนี้ ผมจะนำไปเพาะชำใหม่ รวมกับชิ้นผ่าหัวบอนสีของหงสุวรรณที่ชำไว้นานแล้วแต่ก็ยังไม่มีการงอกนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ